ลูกาบทที่8ข้อ51ถึง53บอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านพระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครเข้าไปยกเว้นเปโตรจอห์นจาคอบและบิดามารดาของเด็กเท่านั้นทุกคนกำลังร้องไห้ทุกโศกเพราะเด็กคนนั้นแต่พระองค์ตรัสว่าอย่าร้องไห้เขายังไม่ตายเพียงแต่เขานอนหลับอยู่พวกเขาหัวเราะเยาะพระองค์เพราะรู้ว่าเด็กคนนั้นตายแล้วพระเยซูไปที่บ้านนั้นไปอธิษฐานเพื่อเด็กเล็กๆคนหนึ่งซึ่งป่วยหนักและตายไปเมื่อพระองค์ไปถึงบ้านนั้นหลายคนกำลังร้องไห้และอารมณ์เสียพระองค์บอกว่าเด็กคนนั้นยังไม่ตายแต่หลับอยู่แล้วคนเหล่านั้นก็หัวเราะเยาะพระเยซู ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพระเยซูอนุญาตให้แค่เปโตร ยากอบและยอห์นและพ่อแม่ของเด็กเข้าไปในห้องและไปเป็นพยานเห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ชุบเขาขึ้นมาจากความตายพระเยซูนั้นที่จริงแล้วสามารถทำการอัศจรรย์ต่อหน้าทุกคนในบ้านนั้นได้แต่พระองค์กำลังสอนเราบทเรียนหนึ่งพระองค์ไม่ให้คนอื่นซึ่งไม่เห็นด้วยกับการอัศจรรย์นั้นเข้าไปพระองค์กำลังบอกเราว่าสำคัญมากที่เราจะให้คนที่มาเป็นเพื่อนสนิทกับเราอยู่รอบๆเรานั้นเป็นคนที่พูดในเรื่องชีวิตความหวังใจความเชื่อเป็นคนที่เห็นด้วยกับเรา ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และพระเจ้าทำการอัศจรรย์ได้ เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะมีความสัมพันธ์หรือสนิทสนมกับผู้ที่เชื่อพระเจ้าที่รักพระเจ้าและพูดด้วยความเชื่อ1โครินธ์บทที่15ข้อ33บอกว่าอย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามสำคัญมากนะครับที่เราจะล้อมรอบชีวิตของเราด้วยคนที่พูดสิ่งที่มีความเชื่อมีความรัก เป็นชีวิตให้ความหวัง ผู้ที่เห็นด้วยกับเราเราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเราประสบความยากลำบากเราควรที่จะให้ความคิดของเรานั้นเต็มไปด้วยความคิดแห่งพระวจนะและความเชื่อเราไม่อยากให้ความคิดแง่ลบความรู้สึกท้อถอยเข้ามาในชีวิตของเรา บางคนนั้นอาจจะมาพูดทำให้เราท้อถอยว่า มันเป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นไม่ได้อย่าไปเชื่อเลยเราต้องเอาตัวของเราออกจากสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นจากคนเหล่านั้นที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่พ่ายแพ้เราต้องหลีกเลี่ยงไม่ไปใช้เวลามากมายกับคนที่บอกเราว่าเราจะไม่ก้าวหน้าไปไหนเราจะอยู่กับที่เราจะต้องสร้างขอบเขตขึ้นมาในชีวิตว่าใครเราจะสนิทด้วยและใครเราไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องมากมายในชีวิตให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเป็นคนที่หนุนใจความเชื่อของเราเราขอบคุณพระองค์ขอพระองค์เจ้าเมตตาช่วยเราด้วยที่เราจะมีขอบเขตในชีวิตไม่ให้คนที่มีความคิดแง่ลบเข้ามาใกล้ชีวิตของเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน